ช่วงนี้เราคุยแต่เรื่องจีนเทานะครับ <laughs> ปราบกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับหลายท่านถามเข้ามาครับว่าจะทำยังไงกับพวกมันดี นะครับกลัวว่าตำรวจก็เป็นพวกมัน ข้าราชการก็เป็นพวกมัน คือมันอาจจะมีอย่างนั้นครับแต่ผมคิดว่าไม่ทั้งหมดนะครับเพราะจีนเทามันเยอะเหลือเกินจีนดำแล้วตอนนี้มันทั้งดำทั้งเทาไม่รู้แม่งดำหรือเทา นะครับคราวนี้ หลายท่านก็ถามว่าถ้าเกิดเราเจอเนี่ยพวกมันน่ะมีพฤติการน่าสงสัย นะครับมีพฤติการที่น่าสงสัยอยู่แถวบ้านเราที่แม่งมาเช่าบ้านอยู่ 3-4 หลังติดกันมีคนเข้าคนออกเป็นสิบสิบคนต่อวันอะไรอย่างเงี้ย ต้องแจ้งใคร คือผมจะบอกว่านะครับถ้าเราต้องแจ้งเราต้องแจ้งเข้าไปที่นะครับหน่วยงานดังต่อไปนี้นะครับ หน่วยงานแรกก็คือกองปราบปรามครับเขาแจ้งเข้าไปที่ถ้าสน.แจ้งเข้าไปแล้วเขาไม่ทำอะไรแจ้งเข้าไปที่กองปราบครับ แจ้งเข้าไปที่กองปราบครับ หรือแจ้งเข้าไปที่ สอบสวนกลางนะครับมีเบอร์ลอง search หาดูนะครับสอบสวนกลางสสไอรัชนกครับรับแจ้งนะครับเป็นนักสืบทุนเทา นะครับลอง search คำว่านักสืบทุนเทาดูครับสสไอรัชนกนะครับดูแลอยู่คนนี้ไว้ใจได้ครับ คนนี้ผมบอกว่าไว้ใจได้นะครับ คือถ้าท่านกลัวว่าท่านไปแจ้งความแล้วมันจะมาแฉท่านว่าท่านไปแจ้งความแล้วส่งคนจีนมากระทืบท่าน ท่านก็ไปแจ้งสสไอรัชนกครับหรือ แจ้งเข้าไปที่ส่วนกลางของ ตำรวจภาคนั้นๆครับ สืบจังหวัดอะไรพวกนี้ภูธรจังหวัดหรือว่าภูธรภาคเขตไหนเขตไหนเขตไหนจะมีอยู่อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นพื้นที่บกน.4 ผมเป็นกตล.อยู่สน.วังทองหลาง นะครับแล้วพื้นที่ของผมจะมี8สน.คือบกน.4 จะอยู่ในสังกัดเดียวกันท่านก็แจ้งเข้าไปได้ครับร้องทุกข์เข้าไปเลยครับว่าท่านน่ะชี้เห็นเบาะแสพวกนี้พวกนี้พวกนี้แต่ถ้าจะให้ดีนะครับโทรไปที่ศูนย์กลางสอท.ดีกว่าครับ พวกสอท.สอบ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีนะครับถ้าท่านโดนโกงท่านโดน call center นะครับ ท่านก็โทรไปนะครับแล้วเขาก็จะรับเรื่องเขาก็จะมีหมายเลขให้ท่านไปแจ้งความที่ท้องที่นะครับแล้วเขาจะคอยจี้ให้ท้องที่ดำเนินงาน เขาเนี่ยจะเป็นคนจี้ให้ท้องที่ดำเนินงานก็ต้องบอกว่าหน่วยงานตำรวจสืบหน่วยงานกลางของตำรวจนะครับสืบสวนกลางหรือว่าจะเป็นกองปราบปรามยังไว้ใจได้อยู่นะครับยังเชื่อถือได้อยู่นะครับก็ ทุกวันนี้ก็ยังจับกันอยู่นะครับล่าสุดนะครับสืบสวนกลางเมื่อวานไปจับแก๊ง ปลอมบัตรประชาชนเถื่อนกับแก๊งใบขับขี่เถื่อนนะครับที่มีทุนจีนเป็นคนทำนะครับรับทำโจงขึ้นมากครับเนี่ยมันในเพจอะรับทำใบขับขี่คุณลอง search ดูเดี๋ยวเต็มเลยแล้วมันก็โชว์ใบขับขี่โชว์ นั่นแหละเถื่อน ถ้าท่านเจออย่างนี้ท่านร้องเรียนเข้าไปเลยครับ หรือส่งเรื่องมาให้ผมก็ได้ครับถ้ามีหลักฐานนะ เดี๋ยวผมส่งต่อให้ถ้าท่านกลัวนะผมส่งต่อให้ผมจะประสาน คือส่วนตัวผมมาผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับท่านสสไอรัชนกนะแต่ว่าถ้าท่านมีข้อมูลมากพอท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมส่งต่อให้นะครับหรือว่าถ้ามันใกล้ตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในพื้นที่ของผมผมจะส่งตำรวจไปให้ ผมจะแจ้งผู้กำกับท่านผู้กำกับนะครับหรือท่านผู้การ นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งท่านให้ว่าเรามีหลักฐานตรงนี้ตรงนี้ท่านควรจะส่งคนไปดูหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ของเรานะ มันอยู่ในพื้นที่ของเราครับอย่าปล่อยมันไว้พวกนี้ครับคือพวกชั่วๆพวกนี้นะครับมันไม่ใช่คนไทย นะครับแล้วมันก็ คือมันไม่ได้มาทำอะไรสิ่งดีๆอะไรในบ้านเรานะครับมีแต่ทำเรื่องชั่วๆนะครับ แล้วก็ถ้ามันจะซื้อราชการก็ผมก็อยากแนะนำให้ ข้าราชการนะครับที่รับเงินพวกมันอยู่นะครับก็แบล็กเมย์มันซะนะครับแบล็กเมย์มันซะครับแล้วท่านจะรอดครับ ไม่งั้นท่านไม่รอดหรอกครับ เพราะว่าผมจะบอกว่าในยุคนี้ถ้าท่านยังตามโลกไม่ทันนะครับยุคนี้เป็นยุค 5G ครับ ท่านไม่มีทางรอดจากสิ่งที่ท่านทำแน่นอนครับ ผมจะบอกให้ว่าทุกคนน่ะรู้ไหมทำไมคนจีนมันไม่จ้างคนไทยทำงาน อยู่ในองค์กรของมันในโรงงานของมัน เพราะว่ามันกลัวเราหักหลังมัน คนเหี้ยเนี่ยมันต้องกลัวคนเหี้ยกว่าคนเหี้ยต้องเจอคนเหี้ยกว่า นะครับฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกทุกท่านว่าท่านไม่ต้องไปกลัวมันครับไอ้พวกจีนพวกเนี้ย คือถ้ามันบอกว่ามันรู้จักคนนู้นคนนี้ มันไม่จริงหรอกครับ ตำรวจเขาไม่ช่วยมันหรอกครับเขาอาจจะเอาเงินมันครับ อาจจะนะผมไม่ได้หมายถึงกันนะ <laughs> อย่าเข้าใจกันมันผิดนะ <laughs> ตำรวจดีๆมีนะ มันอาจจะตำรวจเขาอาจจะรับเงินมันข้าราชการอาจจะรับเงินมันแต่พอมีเรื่องขึ้นมาข้าราชการพวกนี้โดดหนีหมดครับ ข้าราชการพวกนี้โดดหนีหมดครับแต่คุณเชื่อผมเถอะทุนจีนมันก็มีหลักฐานที่จ่ายเงิน มันไม่โง่หรอกครับมันฉลาดจะตายห่า นะครับไม่งั้นมันไม่เป็นอาชญากรข้ามชาติหรอกครับ ฉะนั้นครับถ้าท่านเนี่ย ข้าราชการเนี่ยท่านใดที่รับเงินมันอยู่นะครับรับเงินรับทองอยู่ หักหลังมันเลยครับแบล็กเมย์มันซะครับแล้วก็ถีบมันกลับประเทศไปแจ้งจับมันครับแล้วก็ส่งมันกลับประเทศไปให้สีจิ้นผิงประหารครับเชื่อผม นะครับส่วนท่านใดนะครับที่เป็น FC แฟนคลับของผมนะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับก็ถ้าท่านมีเรื่องอะไรก็เล่าสู่กันฟังนะครับส่งมาครับเดี๋ยวผมจะลองดูให้แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ของใน8 สน.ของบก.4เนี่ย ผมจะประสานให้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้มีอำนาจนะครับต้องบอกอย่างนี้ผมเป็นแค่กคตล.ตรวจสอบตำรวจเท่านั้นแต่ต่อให้ผมไม่มีตำแหน่งนี้ผมก็จะพูดเรื่องนี้ต่อไปครับไม่มีใครปิดปากผมได้ครับเพราะว่าผมหมดความอดทนกับจีนเทาแล้วครับ